อันยองสวัสดีครับทุกคน เย่หิมะตกแล้ว ปีนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นหิมะตก โอปป้าอยากให้ทุกคนได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้ มันทั้งหนาวทั้งเย็นเข้ากระดูกโอปป้าไปเลย อยากให้ประเทศไทยหิมะตกแบบนี้เนาะ ดูสิโอปป้าคิดถึงส้มตำขนาดไหน ขนาดหิมะตกยังอยากกินส้มตำเลย ชิมหิมะไปนิดนึงรสชาติเค็มๆแต่สู้น้ำปลาร้าไทยแลนด์บ่ได้หรอก หิมะตกแบบนี้ส่วนใหญ่คนเกาหลีบ่ค่อยออกจากบ้านหรอกครับ ดูแม่น้ำสิยังเป็นน้ำแข็งไปเลย ทุกคนคิดว่ามันจะหนาวขนาดไหน ใครอยากรู้เอามือไปแช่ในช่องฟิตตัวเองดูเด้อแบบนั้นเป๊ะๆเลย ดูสิโอปป้ายังยืนบนในแม่น้ำได้เลย Amazing ไหมล่ะพอแล้วพอแล้วกลับบ้านไปทำอาหารกินดีกว่า เมนูวันนี้ขอนำเสนอตำเส้นเล็กแซ่บๆอีกแล้วล้างผักต่างๆให้มันสะอาดจะกินเป็นกับแกล้มด้วยผักสดเกาหลีช่วงนี้มีรสชาติกรอบกรอบหวานหวานเพราะอากาศเย็นด้วยเลยราคาบ่ต้องพูดถึงแพงมาก วิธีทำตำเส้นเล็กไม่ให้เป็นก้อนง่ายมากเลยน้ำเดือดแล้วเอาเส้นเล็กลงไปต้มสุกแล้วให้แช่น้ำเย็นทันทีเลยผักขึ้นฉ่ายเกาหลีก็ต้นใหญ่บักคักเลยคุณแฟนก็เริ่มตำพริกกระเทียมแล้วใส่ผงชูรสไปนิดหน่อยตำไปปนไปบอกว่าโคเกาหลีอะไรก็ไม่รู้ตำบ่เป็นตาแซ่บใส่น้ำปลาร้าลงไปโคเรโคเรให้มันเข้ากัน สุดนี้คุณแฟนใส่พริกป่นลงไปด้วย เพื่อให้รสชาติเผ็ดเร่าร้อนสะใจ แต่โอปป้า oh my god เทตำไหนช้ำไปเลยครกมันเล็กตำบ่พออยู่ในเกาหลีเนาะมีอะไรใช้ได้ก็ใช้ไปก่อน กินเพื่ออยู่บ่ใช่อยู่เพื่อกิน รสชาติบ่ต้องพูดถึงแซ่บก็คือแซ่บตำเส้นเล็กอึงไงอึงไงแบบนี้ ไปทำดูดู Let's go ชน eating
โอปป้าพากิน เมนูวันนี้ตำเส้นเล็กแซ่บๆมีผักสดเกาหลีน่ากินมากเลย คำแรกขอชิมก่อนเนาะจะแซ่บบ่ครับ นัวหอมน้ำปลาร้าแซ่บสะใจมาก น้ำปลาร้าเข้มข้นแบบนี้โอปป้าชอบชอบ น่ากินบ่หิวข้าวบ่เป็นตาแซ่บคักเลย กินผักสดเกาหลีด้วย ผักสวยสวย ขอม้วน ต้นหอมเกาหลี เข้าปากโอปป้าไปเลย หอมหอม ไม่เผ็ดมาก อ๋อแล้วก็วันนี้มีเซเลอรี่ด้วยจ้ะ ภาษาไทยเรียกว่า ผักขึ้นฉ่ายใช่ไหมครับ โอปป้าก็ชอบกินจุ่มๆแบบนี้เลย ขมขม เค็มเค็ม นัวนัว นี่น้ำปลาร้านี่เลย วันนี้ที่เกาหลีอากาศหนาวมาก แต่ไม่รู้ว่า ทำไมโอปป้าอยากกินอาหารแซ่บๆของไทยแลนด์ โอ้ใส่พริกเยอะ มันเผ็ดนิดนึง ต้นหอมเกาหลีนิดนึง แล้วก็นี่ม้วนๆก่อนนะ แล้วก็อันนี้ผักกาด แล้วก็ม้วนๆนี่เลย คุยเส้นเล็กคำโตๆ คนไทยก็กินแบบนี้ใช่ไหมครับ โอปป้าก็กินแบบนี้ได้เด้อ กินแบบนี้ถูกต้องเลยอร่อย แซ่บคักเส้นเนี่ย สุกุสุคมพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย แพ้ก็แพ้นัวก็นัว โอปป้าชอบกิน ตำเส้นเล็กมาก สะใจมากแซ่บแซ่บ เส้นเล็กกับเซลเลอรี่ เค็มเค็มนัวนัวขมขม เข้ากันเข้ากัน อร่อยเนาะ น่ากินบ่ หิวข้าวบ่ พอแล้วพอแล้วตำเส้นเล็กแซ่บๆอร่อยบ่